กว่าที่ใครสักคนจะสามารถหลุดพ้นจากวัฏสงสารแห่งนี้ได้ ต้องอาศัยการสั่งสมบุญบารมีนับหลายภพหลายชาติ ในขณะที่กำลังเวียนว่ายตายเกิดเพื่อรับผลกรรมจากสิ่งที่เคยพลาดพลั้งกระทำความผิดในอดีต ซ้ำไปซ้ำมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะเข้าถึงธรรม เหมือนดังเรื่องราวชีวิตการผจญภัยของบุคคลท่านหนึ่งที่ต้องรับผลกรรมยาวนานนับไม่ถ้วน จากการเทข้าวปายาสของพระอรหันต์ลงกองไฟทำให้ก่อนสิ้นใจ จิตใจของเขานั้นทุกข์ระทมเศร้าหมองเป็นอย่างมาก ส่งผลให้คิดวนเวียนถึงแต่ในกรรมชั่วของตน เมื่อตายแล้วจึงได้ตกนรกหมกไหม้อยู่หลายแสนปี เมื่อพ้นจากนรกแล้ว เศษกรรมยังคงนำไปเกิดเป็นยักษ์อีกถึง500ชาติ ตลอดเวลาที่เป็นยักษ์ก็ไม่เคยได้กินอาหารอิ่มท้องเลยสักมื้อเดียว จนถึงวันสุดท้ายของชาติที่เกิดเป็นยักษ์ ถึงได้มีโอกาสได้กินอาหารอิ่มเป็นอาหารมื้อแรกและมื้อสุดท้าย ซึ่งก็คือรกของหญิงที่เขานำมาทิ้งหลังจากคลอดลูกแล้ว จากนั้นก็ไปเกิดเป็นสุนัขอยู่อีก500ชาติ โดยตลอดเวลาที่เป็นสุนัขก็ไม่เคยได้กินอิ่มท้องเลยเช่นกัน จะได้กินอิ่มก็ในชาติสุดท้ายและมื้อสุดท้าย ก็คืออาเจียนของมนุษย์ และเมื่อพ้นกรรมจากสุนัขจึงได้ไปเกิดเป็นลูกคนยากจนครอบครัวหนึ่งในแคว้นกาสี มีชื่อว่ามิตตพินทุกะ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่เขาเกิดมา ตระกูลนี้ก็มีแต่จะยากจนลง ยากจนลง ยิ่งมิตตพินทุกะเติบโตขึ้น ครอบครัวก็ยิ่งทรุดหนักลงไปเรื่อยๆ จนแม้ปลายข้าวก็แทบจะหากินไม่ได้ เมื่อพ่อแม่เห็นว่ามิตตพินทุกะเริ่มโตพอที่จะวิ่งเล่นไปมาได้แล้ว ก็ขับไล่ไสส่งเขาให้ออกจากบ้าน ด้วยความว่าเห็นเขาเป็นกาลกินีที่ทำให้ครอบครัวต้องอดอยาก มิตตพินทุกะจึงจำใจต้องออกพเนจรเพียงลำพัง เพื่อร่อนเร่ขอทานเขากินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงเมืองพาราณสี ครั้งนั้นมีผู้ใจบุญชาวเมืองพาราณสี ได้จัดทุนการศึกษาให้เด็กยากจน ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน มิตตพินทุกะจึงได้รับความอุปการะให้เรียนศิลปศาสตร์ในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกผู้หนึ่ง ซึ่งมีลูกศิษย์อยู่ถึง500คน
ยินดีต้อนรับสู่สำนักของเรา ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะตั้งใจเรียนณที่แห่งนี้
เจ้าก็มาเรียนที่นี่เหมือนกันเหรอ
พ่อข้าบอกว่าท่านอาจารย์ทิศาปาโมกข์ที่นี้เก่งมาก เลยอยากให้ข้ามาเรียนที่นี่
แล้วเจ้าล่ะ พ่อเจ้าแนะนำมาเหมือนกันเหรอ
ข้าไม่ได้อยากมาเรียน ข้าแค่อยากมีที่อยู่ที่กินสบายๆ ไม่ต้องไปเร่ร่อน
แต่ในเมื่อเจ้าได้โอกาสมาเรียนแล้ว ก็ตั้งใจเรียนเถอะ อย่าทำให้เสียโอกาสดีๆแบบนี้เลย
เจ้าไม่ต้องมาสอนข้า ข้าไม่อยากฟัง
เพื่อนเจ้าอุตส่าห์หวังดี ทำไมเจ้าพูดกับเพื่อนแบบนี้ล่ะ
นี่ข้าไม่อยากเป็นเพื่อนกับพวกเจ้า พวกเจ้าไม่ต้องมายุ่งกับข้า
ก็เพราะเจ้าเป็นแบบนี้ไง เจ้าจึงถูกทิ้ง จนต้องไปเป็นขอทาน ให้ต้องขอเขากินไปวันๆ
แต่ด้วยความมีนิสัยเกะกะเกเรหยาบคายดื้อรั้นไม่ฟังใคร จึงทำให้มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับศิษย์อื่นๆอยู่เป็นประจำแม้อาจารย์จะว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่เชื่อฟังศิลปวิทยาการใดๆก็ไม่ยอมศึกษาเล่าเรียนจนกระทั่งในวันหนึ่งที่มิตตพินทุกะได้ทะเลาะวิวาทกับศิษย์คนอื่นๆเขานั้นได้ถูกอาจารย์ทิสาปาโมกว่ากล่าวตักเตือนอย่างรุนแรง
ทำไมเจ้าจึงทำให้ทุกคนเขาเดือดร้อนอีกแล้ว
ข้าจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ
ข้ารับเจ้ามาเป็นศิษย์เพราะอยากจะเปลี่ยนเจ้าเป็นบัวที่บานพ้นน้ำอย่างสง่างามแต่เจ้าไม่เคยสำนึกและเอาแต่ทำตัวเป็นบัวใต้ตมอยู่อย่างนี้
มิตตพินทุกะนั้นไม่พอใจอาจารย์ทิสาปาโมกที่มาว่ากล่าวตักเตือนตนจึงตัดสินใจหนีออกจากสำนักไปและเที่ยวระเหเร่ร่อนจนได้มาถึงหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง
ที่นี่สงบดีข้าจะอยู่ที่นี่สักพัก
เขานั้นอาศัยแรงกายรับจ้างทำงานเลี้ยงชีพไปอยู่ภายในหมู่บ้านไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้หญิงยากจนในหมู่บ้านนั้นเป็นภรรยา ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างยากลำบากเพราะไม่มีบ้านเป็นของตนเองชาวบ้านจึงสงสารและช่วยกันสร้างที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งให้
ข้าสงสารพวกเจ้าทั้งสองเราจะช่วยให้พวกเจ้ามีที่อยู่อาศัย เอาพวกเราใครมีอะไรก็นำมาสร้างกันเถอะ ข้ามีไม้เก่าๆอยู่หลังหนึ่งนะเดี๋ยวข้าเอามาให้ ข้าเป็นช่างไม้พอดีเดี๋ยวข้าจะช่วยสร้างบ้านให้พวกเจ้าเอง
พวกเขาช่วยกันปลูกกระท่อมให้มิตตพินทุกะและภรรยาอยู่ตรงทางเข้าหมู่บ้านเพื่อให้ช่วยแจ้งเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาให้คนในหมู่บ้านได้ทราบมิตตพินทุกะอยู่กับภรรยาในหมู่บ้านนั้นจนมีลูกด้วยกัน2 คนตั้งแต่มิตตพินทุกะมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นเลยอีกทั้งการทำมาหากินก็ยังลำบากยากแค้นลงเรื่อยๆ
ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ทุกอย่างก็กลับแย่ลงหมู่บ้านเราเกิดไฟไหม้ถึง7 ครั้งใช่ไหนจะถูกทางการปรับอีกตั้ง7 หนแล้วบ่อน้ำก็ยังมาแตกอีกตั้ง7 ครั้งนี่มันอะไรกันเนี่ย
ชาวบ้านจึงพากันปรึกษาและลงความเห็นว่ามิตตพินทุกะนั้นเป็นคนกาลกินี
เจ้ามันเป็นตัวกาลกินีออกไปจากหมู่บ้านของเรา
ชาวบ้านพากันทุบตีและตะโกนขับไล่มิตตพินทุกะและครอบครัวให้ออกไปจากหมู่บ้าน มิตตพินทุกะจึงต้องพาภรรยาและลูกหนีกระเซาะกระเซิงออกจากหมู่บ้านไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ระหว่างทางพวกเขาได้พลาดหลงเข้าไปในเขตที่อมนุษย์ยึดครองทำให้ภรรยาและลูกของมิตตพินทุกะถูกอมนุษย์จับกิน
ไม่นะอย่าทำอะไรลูกเมียข้า
อมนุษย์ไม่ได้ยินเสียงร้องขอของมิตตพินทุกะมันคว้าภรรยาและลูกของเขามากัดเคี้ยวกินอย่างเอร็ดอร่อย เขาทำได้แค่หนีเอาชีวิตรอดออกมาเพียงลำพังและทนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานหลังจากสูญเสียคนรักและลูกไป
<laughs> ไม่เหลือแล้วชีวิตข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ทำไมโชคชะตาถึงทำร้ายข้าขนาดนี้